สวัสดีครับ ตัวอย่างนี้นะครับมาดูการต่อสวิตช์นะฮะกับวงจรอิเล็กทรอนิกส์กับระบบไมโครคอนโทรลเลอร์ง่ายๆนะครับ ถ้าเราหยิบสวิตช์มาตัวหนึ่งนะฮะสวิตช์ตัวนี้นะครับอาจจะเรียกว่าเป็นสวิตช์แบบกดติดปล่อยดับ คือถ้ากดปั๊บมันจะ on ถ้าปล่อยปั๊บมันจะ off นะฮะสวิตช์แบบนี้ที่เราเห็นนะฮะมักจะมีสี่ขา นะตรงนี้นะครับคือขา A นะฮะขา หนึ่ง เอ สอง เอ นะครับอันนี้คือ หนึ่ง บี สอง บี นะฮะเวลาใช้งานต้องใช้ให้ถูกนะฮะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการให้กดสวิตช์แล้วต่อครับเราเลือกคู่นี้มาก็ได้ครับ นะฮะจะลองดูนะฮะ ลากคู่นี้มาปั๊บ นะครับและจุดนี้ครับก็เอาไปใช้งาน นะฮะคราวนี้ผมจะลองทดสอบง่ายๆนะครับนำ แอล อี ดี มาต่อนะฮะเอา แอล อี ดี มาต่อนะฮะก็เอาตัวต้านทานมาต่อด้วยครับ อาจจะสองร้อยยี่สิบโอห์ม นะฮะ ตัวต้านทานสองร้อยยี่สิบโอห์ม นะครับแล้วก็ต่อกับ สวิตช์ ดูนะฮะ ตัวต้านทานนี้ต่อกับสวิตช์ นะครับต่อง่ายๆนะครับต่อกับสวิตช์นะฮะจากนั้นครับนำ แอล อี ดี มาต่อ นะฮะ อันนี้นะครับขาแอโนด ต่อกับตรงนี้ครับขาแคโทดต่อกับตรงไปที่ขั้วลบ นะฮะนั้นถ้าเราต่อแบบนี้นะครับถ้าเรากดสวิตช์สังเกตนะฮะอันนี้ หนึ่ง เอ สอง เอ นะครับ หนึ่ง บี สอง บี ถ้าเราเลือก ขั้วต่อ B นะครับเราก็เลือก หนึ่ง บี กับ สอง บี ถ้ากดปั๊บมันจะต่อคราวนี้ลองจำลองการทำงานดูนะฮะ จะลองการทำงานดูนะฮะตอนนี้ยังไม่กดนะฮะก็ยังไม่ต่อวงจรเพราะกดปั๊บ แอล อี ดี ก็จะสว่าง แบบนี้นะครับเป็นแบบกดติดปล่อยดับนะฮะกดปั๊บมันก็จะ on ขึ้นมานะฮะคราวนี้เราจะลองสร้าง logic ศูนย์ หนึ่ง ให้กับ micro:bit ดู นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการต่อวงจรนะครับการต่อวงจรสวิตช์นะทำได้ง่ายๆนะฮะแต่ว่าเพื่อความชัวร์นะครับผมจะเอาตัวต้านทานตัวหนึ่งครับมาต่อแบบ pull up เอาไว้ นะผมขอหมุนอันนี้นิดนึงนะฮะ นะฮะ ดูตรงนี้นะครับเอาตัวต้านทานมาต่อ pull up นะครับเอาตัวต้านทานหนึ่งกิโลโอห์ม นะฮะหนึ่งกิโลโอห์มนะฮะต่อ pull up คำว่าต่อ pull up นะฮะก็คือว่าเราจะต่อกับไฟเลี้ยง นะครับต่อกับไฟเลี้ยงไว้นะครับแล้วจุดนี้มาต่อกับตรงนี้ นะครับผมลากนี้ลงมานิดนึงนะฮะ คราวนี้จุดนี้ครับก็ต่อลงกาว นะฮะเพราะฉะนั้นการต่อแบบนี้หมายความว่า ถ้า ไม่มีการกดสวิตช์นะครับกระแสไฟฟ้าเนี่ยก็จะไม่ไหลผ่านตัวต้านทานแล้วก็ลงกาวนะฮะคราวนี้ผมจะเอาจุดนี้นะครับไปต่อกับขา พี หนึ่ง นะผมลากตรงนี้ พี หนึ่ง นี้มานะฮะ ต่อตรงนี้ครับ จริงๆแล้วสามารถเขียนวงจรออกมาได้นะฮะมันถ้าเป็นแบบนี้นะครับถ้าเราไม่กดสวิตช์นะฮะถ้าไม่กดสวิตช์นะครับกระแสไฟฟ้าจะผ่านบวกสามโวลต์ครับผ่านตัวต้านทานแล้วก็มาที่ขา พี หนึ่ง ตัวนี้ นะฮะตรงนี้ก็จะได้สัญญาณเป็น logic หนึ่งแต่ถ้ามีการกดสวิตช์ปั๊บจุดนี้นะฮะกระแสไฟฟ้าจะไหลลงกาวนะฮะจุดนี้ก็จะได้เป็น logic ศูนย์ งั้นการต่อแบบนี้นะครับถ้าไม่กดเป็นหนึ่งกดเป็นศูนย์นะฮะคราวนี้ลองเขียนโปรแกรมเล่นๆนะครับ นะลองพัฒนาโปรแกรมเล่นๆขึ้นมานะฮะลองเขียนโค้ดครับอันนี้ผมบอกว่าถ้าไม่กดเป็นหนึ่งกดเป็นศูนย์นะครับผมก็ เป็นอย่างนี้เลยนะครับว่า เขียนโปรแกรมแบบนี้ครับตอนแรกครับ แอล อี ดี นะครับ ให้ แอล อี ดี ของ Microbit เนี่ยนะครับแสดงเป็นคนหน้าบึ้งกับหน้ายิ้มสลับกันไป แบบนี้นะครับ เป็นหน้าบึ้งหน้ายิ้มสลับกันไปนะฮะจากนั้นมาเช็คครับ นะฮะ ถ้ามีการกด นะครับถ้ามีการกด นะครับหรือเขียนแบบนี้ก็ได้ครับ อันนี้ผมต่อกับ พี หนึ่ง นะฮะถ้ามีการกด พี หนึ่ง นะครับถ้ามีการกด พี หนึ่ง นะครับให้แสดง ตัวเลขเครื่องหมายถูกออกมา ให้แสดงเครื่องหมายถูกออกมานะฮะ ทีนี้ลองจำลองการทำงานดูนะครับ อันนี้ก็แสดงหน้าบึ้งหน้ายิ้มหน้าบึ้งหน้ายิ้มนะฮะพอกดปั๊บ เครื่องหมายถูก เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้ามีการกดปั๊บจะเป็น logic หนึ่งนะฮะ กดปั๊บก็จะแสดงเครื่องหมายถูกออกมานะนี่ก็เป็นการนำสวิตช์มาต่อนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะประยุกต์การต่อสวิตช์อีกหลายๆตัวได้ครับแล้วพอกดสวิตช์แล้วเกิดเหตุการณ์ใดนะครับเราก็เขียนโปรแกรมย่อยในนี้หรือนำคำสั่งต่างๆมาใส่ไว้ในนี้ ลองดูนะครับตัวอย่างนี้เป็นการต่อสวิตช์หนึ่งตัวนะครับกับไมโครคอนโทรลเลอร์ง่ายๆลองดูนะครับ